สวัสดีครับเมื่อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ ลุงไก่ เมื่อนี้พามาเบิ้ง รถแมคโครครับ มาร์คซิกครับ สองร้อยมาร์คซิก มาขุดโคกหนองนาครับ ติดปีครับติดปีขางหนึ่งครับ ติดปีกมาขุด ตาตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆคือรูปหัวใจครับ แต่ก็บ่แม่นรูปหัวใจแล้วครับ ขุด ขุดเลิกอยู่ครับเนี่ย หน่วยนี่ ขุดลงประมาณสี่เมตรครับ สี่เมตรสาหน่วยนี่ครับนี่รูปนี่ไปตามหลักนี่ครับเนี่ย พื้นที่อยู่นี่ประมาณ ไร่หนึ่งครับเนี่ย ไร่หนึ่งอยู่นี่ครับเนี่ย มองกลางก็เฮ็ดเป็นโน่นครับมองนี่เป็น คลองใส่ไก่มาครับเนี่ย เอาปุงกี้ตูดเอาครับเนี่ย เอาปุงกี้ตูดเอา ขางหนึ่งใส่ปีครับ ขางหนึ่งใส่ปีกับขางหนึ่งกระตูดเอาครับเนี่ยมองกลางนี่ก็เป็น โคกเป็นเดินนี่สิครับว่ามีหยังข้างในนี่เป็นสาครับนี่ข้างในเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ้งครับ รอนี่เป็นพื้นลูกลังครับนี่ คนลงไปประมาณเมตรหนึ่งพอลูกลังครับใส่ทอมานี่ครับ ใส่ทอมา ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นสา เกือบสี่เหลี่ยมครับแต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมครับ สานี่ เกือบสี่เหลี่ยม มานี่ครับงอมาความลึกก็อยู่ประมาณสามเมตรครับนี่ สามเมตรสี่เมตรครับอยู่ประมาณสี่เมตรจากผิวดินลงไปสั่นแรงลงไปประมาณ เมตรหนึ่ง สั่นสองไปอีกสามเมตรครับ ข้างคุณจะเป็น ห้องใส่ไก่คือกันครับห้องใส่ไก่ ข้างนี่ก็เป็นโน่นครับเป็นโน่น วนรถขุดเอาเลยครับนี่วนรถขุดเอาหน่อยหนึ่งครับเนี่ย ใส่ปีกวนขุดหา แต่คนเฮ็ดเป็นก็สิเฮ็ดง่ายๆครับเนี่ย น้ำใสเลยครับนี่ออกน้ำ เป็นคลองใส่ไก่ยาวเลยครับ มองกลางเป็นโน่นนี่ยังบ่ฮู้ครับนี่มองกลางเลย ขุดเราไปหอดหินดานเลยครับ เจาะเข้าไปหอดหินดาน น้ำออกแบบใสเลยครับ ใสเขียวเลยครับ ลูกลังสวยงามครับลูกลัง ลูกลังแก่ครับบ่แม่นลูกลังอ่อนครับ แบบงามเลยครับขุดสวยงามครับ ขุดลงไปพอลูกลังอยู่ประมาณจักเม็ดหนึ่งครับลูกลัง รถ สภาพยังสวยงามเลยครับรถ สภาพสวยงาม แขนบ่ทันมีห้อยดามครับแขน น่าสิเร่งเครื่องบ่สุดครับเนี่ย พอเสียงเครื่องหลังคอยแห้งครับ เอวบ่ทันมีโยกครับเอวบ่ทันได้โยกเลยครับหรือเฮ็ดใหม่มาก็บ่ฮู้ครับ เครื่องก็บ่โหลดปานใดครับเครื่องก็ปกติครับ ใส่แขวแหลมมาเลยครับแขวแหลมมาเจาะครับ จวดจวดเลยครับจวดเลยครับ น่าสิเหลือหลุมสุดท้ายครับเนี่ย หลุมสุดท้ายหลุมสุดท้ายก็น่าสิแล้วครับนี่ เฮ็ดปีกแนวนี่ก็ดีกันครับค้ำหลังครับค้ำหลัง มาเจอลูกลังสิบ่ได้หักครับ ช่วงล่างก็ยังดีๆอยู่ครับบ่เดินบ่อึกบ่อักเลยครับบ่ดีดเลยครับโซ่บ่หนีบเลย แต่ว่าหลังคาเปลี่ยนใหม่แล้วครับหลังคาเป็นของอริยะมาแล้วครับเนี่ย ว่ามันเป็น ไฟเบอร์มาแล้วครับว่าเป็นพลาสติกคืออันของมันครับ คนคนขับฝีมือดีครับ คันประสบการณ์บ่หลายก็สิกลยากแหน่จักหน่อยครับเพิ่นว่า แต่ว่าก็ บ่เน้นสวยงามคือเขาเจ้ารับจ้างของกันนะครับของกัน คนธรรมดาครับเพราะว่าของหลวงก็ บ่ค่อยงามปานใดนะครับของหลวงว่าแต่ ระดับได้คิวได้ครับ แต่ของ เอกชนนี่มันก็ สิเฮ็ดงามแหน่จักหน่อยครับ น้ำคูน้ำหยังมานี่เขาเจ้าก็ สิรีดให้บักอย่างคักพู้นล่ะครับนี่ นี่เขาเจ้าก็เฮ็ด มันก็สมราคาแล้วครับราคาถือกับราคาแพงครับ นี่ก็เฮ็ดคือไปก็ เฮ็ดพอได้ครับสวยงามสวยงามก็เอาครับ บ่น่าเกลียดครับ แต่ว่าก็ บ่ได้เฮ็ดสวยงามเกินไปคือ พระเจ้าขุดเอ่อ รับจ้างของเอกชนครับ งานไทบ้านเองครับงานไทบ้านเองนี่เฮ็ดงามอยู่ครับ ต้องเฮ็ดงานใจเย็นๆเนี่ยครับใจร้อนบ่ได้ครับ ใจเย็นๆเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ปีกก็ตักขึ้นมาได้เท่าหลายก็ครับปีกอุ้มเข้ามาอีกครับ เจอหินก็เริ่มสิเบิดไปแล้วครับปีกก็ได้ ใบมีดเขาครับใบมีดรถเกียร์ครับ ใบมีดรถเกียร์รถไถใส่เลยครับ องศาก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าองศาครับ ความยังอายุสี่สิบห้าองศาเลยครับ นี่ก็ไม่มากิมบกกี้ครับ ไม่มากิมบกกี้มันเสียอันแน่น้อยครับ แล้วนี่ก็ดานตื้นนี่ครับนี่ขุดลงแค่สี่เมตรนี่ฮอดดานเลยครับ โยนดินออกไปไกลๆก็ครับเอาไกลๆเลยครับ อย่าเอามาไว้ใกล้เจ้าของครับเนี่ย จังบ่ขี่สัวครับจังบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อ ตัดมาเฮ็ดให้มันจบไปเทื่อเดียวครับอย่าเฮ็ดให้มันหลายเทื่อครับ เอาให้มันจบในเทื่อเดียวไปเลยครับให้มันเร็วๆไปพร้อมกันเลยครับ พวกเจ้าก็เห็น ขุดสองเทื่อครับขุดสั้นแรกออกไปแล้วครับนี่เม็ดหนึ่งแล้วก็มาเปิด ใส่เอาไปอีกสั้นสองครับ นามันขี่ซอยเจ้าของครับเฮ็ดยากเอาเทื่อเดียวไปเลยครับ เฮ็ดง่ายๆสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สั้นก็ครับขอบคุณที่มารับชมช่องน้องตั๊กกี้เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับ